Bonjour et bienvenue au vidéoclip pour apprendre le français avec ครูอ้วนนะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่วิดีโอคลิปเรียนภาษาฝรั่งเศสกับครูอ้วนกัน ในวันนี้ครูอ้วนก็นำเอาบทอ่านนะครับเกี่ยวกับ Les quatre saisons en France Les quatre saisons en France นะครับนะมาฝากกันนะครับคำว่า saison นะครับเป็นคำนามเพศหญิงนะครับแปลว่าฤดูกาลนะครับ en France คือในประเทศฝรั่งเศสนะครับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ฝึกอ่านฝึกเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลในประเทศฝรั่งเศสกัน อันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย นะครับนะ อย่างแรกนะ Qu'est-ce qu'une saison? Qu'est-ce qu'une saison? ฤดูกาลนี้มันคืออะไร มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ <coughs> นะอันนี้ก็จะเป็นภาพนะธรรมชาติ สี่ ฤดูนะครับนะในแถบยุโรปเนี่ยนะครับว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะเอามาเปรียบเทียบกันนะไม่รู้ว่าแต่ละคนพอจะเดาได้ไหมว่านี่คือฤดูอะไรอ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูบทอ่านกันก่อนนะครับนะอันแรกนะครับ La Terre tourne autour du soleil en trois cent soixante-cinq jours นะครับ La Terre นะครับ La Terre ก็คือโลกนะครับ tourne นะอันนี้ก็คือ verbe tourner ที่แปลว่าหมุนนะครับ autour de นะก็แปลว่ารอบนะครับ soleil นะครับ le soleil ก็คือพระอาทิตย์ นะครับสามร้อยหกสิบห้าวัน ประโยคนี้ก็คือแปลว่านะ โลกเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับต่อมา l'inclinaison de l'axe de la Terre นะ combinée à la rotation de la Terre autour du soleil produit une alternance des saisons นะครับ <coughs> L'inclinaison de l'axe นะ l'inclinaison de l'axe ก็แปลว่าความเอียงของแกนโลก de la Terre นะครับนะความเอียงของแกนโลกเนี่ย combiné นะก็คือรวมเข้ากันกับ à la rotation นะ la rotation แปลว่าการหมุนรอบการหมุนเวียนนะครับ de la Terre ของโลกมนุษย์ที่ autour du soleil นะที่หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยมัน produit นะ produit ก็แปลว่าผลิตสร้างทำให้เกิดนะครับนะมัน produit อะไร une alternance des saisons une alternance ก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลง des saisons ก็คือของฤดูกาลนั่นก็คือนะ ฤดูกาลมันก็เกิดขึ้นมาจากนี่แหละฮะว่าพระอาทิตย์โลกเนี่ยหมุนรอบพระอาทิตย์สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับแล้วก็บวกกันกับนะ ความเอียงของแกนโลกเนี่ยมารวมกันกับนะโลกที่หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลนะครับนะต่อมานะฮะ Les quatre saisons en France นะอันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆนะภาพการ์ตูนคร่าวๆที่จะเห็นให้เห็นลักษณะนะครับของ Les quatre saisons en France นะอย่างภาพแรก Le printemps ฤดูใบไม้ผลิเราจะเห็นธรรมชาตินะผลิดอกออกผลมามากมาย เห็นสัตว์มากมายนะครับ L'été คือฤดูร้อนนะครับก็ฤดูนี้ชาวฝรั่งเศสก็มักจะไปพักร้อนไปที่ชายทะเลนะครับนะต่อมา l'automne นะก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับนะเราก็จะเห็นว่าใบไม้นะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับจากสีเขียวไปเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรเงี้ยแล้วก็ร่วงจากต้นไม้นะครับนะและเห็นไหมสัตว์กำลัง กักตุนอาหารนะครับนะฮะต่อมา l'hiver ก็คือฤดูหนาว นะครับ l'hiver ฤดูหนาวนะหิมะตกนะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดูบทอ่านสั้นๆนะ En Thaïlande il y a trois saisons นะ En Thaïlande คือในประเทศไทย il y a il y a ก็แปลว่ามีนะครับ trois saisons นะมีสามฤดูกาลนะครับเช่นก็คือ l'été นะฤดูร้อน la saison des pluies la saison des pluies ก็คือฤดูฝนนะ la pluie แปลว่าฤดูแปลว่าฝน et l'hiver ก็คือฤดูหนาว mais อ่า mais ตรงนี้แปลว่าแต่นะครับ en France เนี่ยในฝรั่งเศสเนี่ย il y a quatre saisons นะ il y a ก็แปลว่ามีใช่ไหมครับมีสี่ฤดูนั่นก็คือ le printemps นะฤดูใบไม้ผลิ l'été ฤดูร้อน l'automne ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ l'hiver ก็คือฤดูหนาวนะเราจะจำง่ายๆว่าผลิร้อนร่วงหนาวนะเป็นลำดับนี้อ่ะทีนี้เราไปดูเจาะแต่ละฤดูกันเลยนะครับ อย่างฤดูแรกก็คือ le printemps นะครับนะเราจะเห็นนะอุณหภูมินะฮะจะไม่สูงมากนะครับนะ ภาพเนี่ยนะต้นไม้ก็จะผลิดอกออกใบนะครับนะเต็มต้นเลยแล้วก็มีสัตว์มีนกออกมานะครับอ่ะเราไปดูในบทอ่านกันนะครับ Le printemps a lieu du vingt mars au vingt juin นะครับ Le printemps a lieu a lieu เนี่ยแปลเนี่ยเว็บสำนวน avoir lieu นะครับ a lieu เนี่ยก็แปลว่าเกิดขึ้นนะคล้ายๆกับคำว่า take place ในภาษาอังกฤษนะครับเกิดขึ้นนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม mars นะจนถึง ยี่สิบ juin ก็คือมิถุนายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ Au printemps ในช่วงใบไม้ผลิเนี่ย นะมันมีลักษณะยังไง Les journées deviennent plus longues Les journées deviennent plus longues นะ Les journées ก็คือระยะเวลาระหว่างวันเนี่ยมัน deviennent นะอันนี้มาจากเว็บ devenir แปลว่ากลายเป็นนะครับ <coughs> ก็ช่วงระยะเวลาระหว่างวันมันจะยาวขึ้นนะ long แปลว่ายาวนะมันจะยาวขึ้นเพราะว่า <coughs> ฤดูก่อนหน้านี้คือฤดูหนาวนะครับซึ่งฤดูหนาวเนี่ยช่วงวันมันจะสั้นแป๊บแป๊บค่ำละแป๊บแป๊บมืดละนะแต่ว่าพอถึง printemps ปุ๊บ ช่วงระยะเวลาระหว่างวันเนี่ยมันจะยาวขึ้นนะกลางวันจะนานขึ้นนะฮะ La température s'adoucit นะ mais il fait encore frais นะครับ La température ก็คืออุณหภูมิเนี่ยมัน s'adoucit นะฮะ s'adoucit เนี่ย ถ้าเราไปเปิดดิกเนี่ยมันจะแปลว่า soften แปลว่าทำให้นุ่มนวลขึ้น ซึ่งในบริบทเนี้ย อุณหภูมิมันนุ่มนวลขึ้น หมายความว่าคือฤดูก่อนหน้านี้คือฤดูหนาว อุณหภูมิมันแบบโอ้โหหนาวมากนะอุณหภูมิแบบว่านะลดต่ำลงจัดมากนะแต่พอมาถึงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะอุณหภูมิมันก็ s'adoucit ขึ้นนะก็คือมันนุ่มนวลขึ้น เบาบางขึ้น อุณหภูมิก็จะแบบว่า <coughs> นะ อุณหภูมิก็คือไม่ไม่คือทำให้คนเราอยู่อย่างสบายๆขึ้นนะไม่ไม่หนาวจนเกินไป แม้แต่ il fait encore frais นะแต่มันก็ยังคงอากาศเย็นอยู่ frais แปลว่าเย็นสดชื่น La nature bourgeonne La nature bourgeonne La nature ก็แปลว่าธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมัน bourgeonne นะ verbe bourgeonner แปลว่าผลิดอกออกใบแตกหน่อนะครับ Et les arbres se couvrent peu à peu de feuilles นะ Les arbres ก็คือต้นไม้เนี่ยมัน se couvre มันก็จะถูกปกคลุมด้วย peu à peu อ่ะค่อยๆ ทีละเล็กละน้อย ปกคลุมด้วยอะไร de feuilles นะก็คือปกคลุมด้วยใบไม้นั่นเอง feuille แปลว่าใบไม้ ก็คือฤดูนี้นะใบไม้ก็จะค่อยผลิใบออกมานะครับ แล้วก็ ค่อยๆปกคลุมต้นไม้นะครับ Laissant place à un joli paysage coloré Laissant place à un joli paysage coloré นะครับ laisse uh, laissant ตัวนี้มาจากเว็บ laisser place laisser place ก็แปลว่าเว้นที่ให้ เว้นที่ให้อะไร à un joli paysage coloré เว้นที่ให้กับทัศนียภาพนะ paysage แปลว่าทัศนียภาพที่ coloré ก็คือที่มีหลากสีสัน แล้วก็ที่สวยงามด้วย joli แปลว่าน่ารักนะครับ ก็ในฤดูนี้นี่แหละก็จะทำก็ธรรมชาติก็จะแบบนะให้สีสันมากมาย ดอกมงดอกไม้ใบหญ้าทั้งหลายนะครับนะแล้วก็ rythmé par le chant des oiseaux rythmé par le chant des oiseaux ก็คือ rythmé แปลว่าให้จังหวะทำให้เกิดจังหวะ ก็คือให้จังหวะด้วย le chant le chant ปกติแปลว่าเสียงเพลง อันนี้คือเสียงร้องของ des oiseaux ของพวกนกทั้งหลายนั่นเอง ฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูที่แบบธรรมชาติทำงานเต็มที่นะครับนะต้นไม้ออกดอกออกผลนะครับนะแล้วก็สัตว์ก็ออกมามากมายนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ le printemps ต่อมา l'été นะครับฤดูร้อนเราเห็นว่าอุณหภูมิสูงขึ้นไปเลยนะครับ นะ L'été a lieu du vingt et un juin au vingt-deux septembre นะครับ L'été ฤดูร้อนก็จะเกิดขึ้นนะ a lieu เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะ vingt et un juin เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัน la fête de la musique หรือว่าวันเทศกาลดนตรีด้วยนะครับอ่าฤดูร้อนก็จะถึงวันที่ ยี่สิบสอง septembre หรือว่ากันยายนนะครับ Quand vient l'été, le soleil brille de mille feux นะก็คือเมื่อฤดูร้อนเนี่ยมันมาถึง le soleil นะพระอาทิตย์มัน brille นะ verbe briller แปลว่าส่องแสงเป็นประกายนะ de mille feux นะก็แปลว่าแบบส่องแสงสว่างมากนะพระอาทิตย์ทำงานหนักมากหน้าร้อนเนี่ยนะครับ briller de mille feux คือส่องแสงจัดมาก Il fait chaud นะก็คืออากาศร้อนแน่นอน Les premiers fruits sont mûrs comme les fraises, les cerises, les melons นะ Les premiers fruits มันแปลว่าผลไม้ชุดแรกๆหรือล็อตแรกๆคือคือก่อนหน้านี้คือฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะครับนะดอกไม้เริ่มผลิดอกออกใบต้นไม้ผลิดอกออกใบทั้งหลายเนี่ยนะแต่ว่าผลไม้เนี่ยมันอาจจะยังไม่สุกนะครับพอมาถึงฤดูร้อนเนี่ยผลไม้จะสุกละนะล็อตแรกๆก็จะเป็นเช่นนะเอ่อ mûr เนี่ยแปลว่าสุกนะครับผลไม้อะไรบ้างเช่น les fraises นะครับก็สตรอเบอรี่ les cerises นะก็คือเชอรี่แล้วก็ les melons ก็คือพวกเมลอนทั้งหลายนะก็นะในฤดูนี้ก็จะมีผลไม้เหล่านี้นะให้กินนะครับ Il est temps de sortir les maillots de bain pour faire un petit plongeon dans la mer ou la piscine นะครับ Il est temps de ก็คือมันถึงเวลานะที่จะ sortir sortir แปลว่าเอาออกแปลว่าออกหรือเอาออกนะครับเอาอะไรออก les maillots de bain les maillots de bain นะก็คือชุดว่ายน้ำนั่นเองถึงเวลาแล้วที่จะเอาชุดว่ายน้ำออกมานะครับเอาทำอะไรล่ะ pour faire un petit plongeon นะ pour แปลว่าเพื่อ faire un plongeon นะ faire un petit plongeon ก็แปลว่าการไปโดดน้ำไปดำน้ำนะครับ dans la mer ในทะเลหรือ la piscine ในสระว่ายน้ำนั่นเอง On joue dans le jardin ou dans un parc เราอาจจะเล่นนะ verbe jouer เล่นเราอาจจะเล่นในสวนดอกไม้ของเราหรือ dans un parc ในสวนสาธารณะก็ได้นะครับนะก็เพราะว่าช่วงนี้ <coughs> นะก็จะเป็นช่วงที่คนออกมาเอ่อ profiter du soleil ก็คือมาแบบว่ามาออกแดดมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกัน Les gens partent en vacances à la mer ou à l'étranger. Les gens ก็คือผู้คนเนี่ยเขาจะ partent en vacances คือ partir en vacances เนี่ยก็คือออกไปเที่ยวพักร้อนนะครับนะอาจจะที่ทะเล à la mer หรือ à l'étranger ก็คือในต่างประเทศนะครับ ฤดูร้อนนะครับชาวฝรั่งเศสก็นะมักจะออกมานะทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะครับเพราะว่าในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยของเขาจะสั้นนะครับนอกนั้นก็จะเป็นฤดูที่มีแต่ความเย็นทั้งนั้นเลยนะครับนะ ต่อมา l'automne l'automne ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะครับอุณหภูมิลดลงมาละเมื่อกี้ฤดูร้อนเนี่ยอุณหภูมิสูงปริ๊ดเลยอันนี้อุณหภูมิลดต่ำละนะครับ เราจะเห็นสีที่เปลี่ยนไปเป็นสีส้มนะครับนะ L'automne a lieu du vingt-trois septembre au vingt décembre นะครับ L'automne ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็จะ a lieu เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม septembre กันยายน จนถึง vingt décembre ยี่สิบ ธันวาคม นะครับ <coughs> En automne, les feuilles vertes deviennent oranges avant de tomber des arbres นะ En automne ในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย les feuilles les feuilles vertes นะใบไม้เขียวๆทั้งหลายเนี่ยนะ vert แปลว่าสีเขียวในใบไม้สีเขียวทั้งหลายเนี่ยมัน deviennent นะอันนี้ก็คือมาจาก verbe devenir ใช่ไหมครับที่แปลว่ากลายเป็น ก็จะกลายเป็นสี orange นะครับเป็นสีส้มนะ <coughs> avant de แปลว่าก่อนที่จะนะ tomber des arbres ก่อนที่จะร่วงตกจากต้นไม้ไป tomber ก็แปลว่าร่วงหล่นนะก็คือใบไม้เขาจะเปลี่ยนสีนะครับ Les journées et les températures diminuent นะ les journées คือช่วงระหว่างวัน les températures คืออุณหภูมิ diminuent นะมาจาก verbe diminuer ที่แปลว่าลดลง ก็คือ เอ่อกลางวันจะสั้นลง อุณหภูมิลดลงนะครับ Il pleut souvent il pleut souvent นะก็คือฝนตกชุกนะฝนตกบ่อย souvent แปลว่าบ่อย Les animaux s'approvisionnent les animaux s'approvisionnent นะ les animaux ก็คือพวกสัตว์เนี่ยเขา s'approvisionnent verbe s'approvisionner ก็แปลว่ากักตุนอาหารให้ตัวเองนะครับ Les champignons sortent de terre les champignons sortent de terre นะก็คือพวกเห็ดก็จะผุดออกมาจากพื้นดินนะครับ C'est aussi la période de la chasse c'est aussi la période de la chasse นะครับแล้วก็มันยังเป็น la période คือช่วงเวลาแห่งการ la chasse แปลว่าการล่าสัตว์นั่นเองนะครับ <coughs> อ่านะต่อมานะ l'hiver ก็คือฤดูหนาวเราเห็นแล้วอุณหภูมิลดต่ำลงมากนะครับนะเราจะเห็น un bonhomme de neige นะครับ un bonhomme de neige นี่ก็คือตุ๊กตาหิมะนะครับมี il neige หิมะตกนะครับอ่ะเรามาดู l'hiver a lieu du vingt et un décembre au dix-neuf mars นะครับนะ l'hiver ฤดูหนาวเนี่ย a lieu ก็จะเกิดขึ้นนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด décembre นะธันวาคม ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม จนถึง dix-neuf mars วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับนะ En hiver ในฤดูหนาวเนี่ย il fait très froid et il neige คืออากาศมันก็จะหนาวมาก แล้วก็ il neige ก็คือหิมะตกนะ il fait froid เนี่ยอากาศหนาว il fait très froid คืออากาศหนาวมากนะครับ Il n'y a plus de feuilles des arbres. Il n'y a plus de feuilles des arbres. Il n'y a plus คือไม่มีเลย ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไร Feuilles des arbres ก็คือใบไม้ที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยไม่มีแล้วนะจะเห็นจากภาพนะครับ ต้นไม้ก็จะยืนต้นตายไม่มีใบนะครับนะเพราะว่ามันร่วงหมดตั้งแต่ปลายฤดูใบไม้ร่วงแล้ว Et les animaux hibernent. Et les animaux hibernent นะ verbe พวก les animaux คือพวกสัตว์นะครับ hiberne มาจาก verbe hiberner แปลว่าจำศีลนะครับนะนอนหลับช่วงฤดูหนาวนะครับ verbe hiberner นะพวกสัตว์ก็จะจำศีลกัน On décore les rues pour la période de Noël. On décore les rues pour la période de Noël. On décore นะเราก็จะ décore คือ verbe décorer แปลว่าตกแต่ง ตกแต่ง les rues ถนนทั้งหลายเนี่ยนะเพื่อสำหรับนะ la période de Noël นะสำหรับช่วงเทศกาลช่วงเวลาแห่ง Noël ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเอง พอเข้าย่างเข้าเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับนะก็คนฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเริ่มตกแต่งถนนหนทางด้วยสีสันทั้งหลายติดไฟติดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะถึงเทศกาลโนเอลนะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมโนเอลคือวันคริสต์มาสนั่นเอง Et les gens vont à la montagne pour faire du ski. Et les gens vont à la montagne pour faire du ski. Les gens ก็คือผู้คนก็จะ vont ไป à la montagne เนี่ยที่ภูเขาใช่ไหม pour เพื่อ faire du ski นะเพื่อไปเล่นสกีนะ faire du ski คือไปเล่นสกีครับนะฮะนี่ก็นะเป็นเอ่อนะบทอ่านแล้วก็คำศัพท์นะทั้งหมดนะครับนะที่เกี่ยวกับ Les quatre saisons en France ก็หวังว่านะท่านผู้ชมก็คงจะนะได้เรียนรู้เนาะลักษณะโดยทั่วไปของ Les quatre saisons en France หรือว่าฤดูกาลทั้ง สี่ ของประเทศฝรั่งเศสนะครับก็ในในวันนี้ก็ Merci beaucoup à la prochaine ขอบคุณนะครับ แล้วก็เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ